เต็มดีๆอย่าหลุดมือนะ
ยิ้มหน่อย <laughs> เคี้ยวออกยังอ่ะ พอละมีเคี้ยวละ ห้ามเดาะนะห้ามเอาลิ้นเดาะนะเดี๋ยวฟันมาขึ้นนะ นี่ยังก็ครับ
ครับ
ครับ คิดถึงแม่ก็ ฮะ
คิดอยากคิดถึงจ้ะปีใหม่ซื้อเสื้อใหม่ให้เจมเด้ออีกอ่ะซื้อ
คิดถึงก็นี่
ถ้าเปิดเทอมซื้อเปียให้เจมเด้ออีกอ่ะ
คิดถึงก็
ก็กีตาร์การ์ตูนเพิ่นอู้แล้วแหละ
แล้วกีตาร์แบบมากะ
ก็อู้กับแม่ก็บ่อู้ มาก้ามันจังนัก
ปีใหม่ปะล่ะ
มันจังนักให้บ่มาละ
อืม อันนี้ซองดีๆอะลูกมันมาหันหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็จะ
จำ
อยู่ใกล้ๆเดี๋ยวก่อน
ดีดีจ้ะ
อย่าลึก
ทำงานก็วันนี้
ถามโยพักกินข้าวเบรก
อืม
เราไปกดโทรศัพท์ย้ายก่อนโทรศัพท์ย้ายมันมีเสียงเนี่ย มีใครไปกดโทรศัพท์ย้ายก่อนเนี่ย
ได้คิด มาโกดอีกอะ
อืม
บ่ได้กด
อืมแล้วมายิ้มอ่ะ แล้วมายิ้มมีเลยสไนด์นะ เนี่ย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  แล้วยายไปไหน
แต่ไม่กินได้
ฮะยายต้อยไปไหน ยายซุกกับหนังหันแล้วลูก
จะซักผ้า
ว่ายายต้อยไปไหน
จะซักผ้า
ยายต้อยไปไหน
ผ้า
ซักผ้าจ้ะ
ฮะ น้องนี้จะมาช่วย
ซักผ้า
ซักผ้า น้องนี้กับช่วยยายได้กะครับช่วยยายตากผ้าได้กะ งอ
ครับ
ครับ นะคะเขียนหนังสือยังอ่ะเดี๋ยวขึ้นปหนึ่งแล้วนะ ถ้าเขียนตัวหนังสืองามๆนี่ก็
ปิดแล้วกันแล้วนี่ละ
มันมาหา ฮะ
เลิกเรียนนะก็จะการสอนก็เดียอืม
<laughs> บอกปิดเทอมกับฮัดเขียนตัวจะได้เขียนคล่อง แต่แอลอย่างเดียว ฮัดเขียนตัวหนังสือตัว นี่ก็ ท่องเลขตัว 1 ถึง
อืม
100ท่องได้ก็
บ่ได้
มาได้ก็ต้องท่องเดี๋ยวเลยเข้าเปิดเทอมมาท่องมาได้อ๋อ หัวแง่หน้าเลย
คนเป็นรออยู่แล้วบ่
เอ้ยรอลงลิงเหรอ
คนเป็นรออยู่แล้ว
รอลงลิงนะ ฮะรอลงลิงนะ
น้องไปจีนน่ะเดี๋ยวไปเนี่ยไป
หัวแง่หน้าเลย เนี่ยอย่างไหนเนี่ยอย่างไหน เนี่ยอย่าง
เนี่ยอย่างไรจ้ะ
ฮะเนี่ยอย่างเนี่ยอย่าง
รู้จักอู้จ้ะ สงกรานต์ไปลืมซื้อเกียกเลยถ้าเปิดเทอมอีกอะบอกมันเหีย
เกลือนั่นใช้ได้อยู่ก้าปีหน้า <laughs> ซื้อไปไงไง
ถ้าจะได้ก็กลับก็
บ่ได้
ไงว่าตี
บอกมันแห้งกับมันกลับอีกอะ
บ่ได้
มันหลวม
กลับ
มันหลวมนะ น้องลิ้น
ลูกเหรอ
หวัดดีเออลูกหวัดดีหวัดดีแม่ดาก่อน หวัดดีแม่ดาหวัดดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับกัน
หวัดดี หวัดดีแม่ดาก่อนเร็ว
อ่ะแล้วสวัสดีกันกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
อืม
ดื้อ
จำได้
ถ้าดื้อดื้อแม่แด่ตีละเออยายซุกตีปั๊บปั๊บลึกนะห้าลึกนะงอ
ครับ
ผมเป็นหยังก็บอกแม่ก่อนผมเป็นหยัง
ผมเป็นคนดีผมเป็นคนเก่งผมทำได้ผมไม่สุดยอด เย็ดเย็ด
พูดดังๆกะศีลแปลว่า
ศีลแปลว่าปกติถ้าทำผิดศีลแต่ว่าไม่ปกติ
แล้วก็อย่างกตัญญูกตเวทิตา
กตัญญูกตเวทิตา
กตัญญูคือ
รู้คุณ
เรียกครบซื่อๆกันลูกเรียกซื่อ
กตเวทิตาคือ
ตอบแทนคุณ
และอู้ล้อมกันกตัญญูกตเวทิตา
กตัญญูกตเวทิตา
คือเครื่องหมายของคนดี
คือเครื่องหมายของคนดี
โอเคเก่งมากท่องทุกวันลูกก็ มันได้จำไว้ หมุนดีๆกะดิน
ๆจับดีๆกับจับดีๆ
<laughs> เมาหัวมันน่ะหมุนไปหมุนมาแม่น่ะเมาหัวนะแม่พอหน้าน้องอ่ะ
มันดับ มาหัวน่ะ เนี่ยดีๆกับแกมดีๆกับ
<laughs> เดี๋ยวพูดแม่โทรหาใหม่ แล้วบอกยายนะโทรศัพท์ยายอ่ะไม่ได้ยินอ่ะเมื่อยายฮือ แม่แม่มาก่อนวันนี้เออ ถ้าแม่แอมอาแอมมาอาแอมพอโทรศัพท์
หมา
พอโทรศัพท์ยายแบบมีเสียงได้ยินก็ บอกยายเต้นะน้องลิ้นแม่มาหันหน้าน้องเนี่ยเดี๋ยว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 ยายปั๊บผมเนาะ ยายโชคดีแล้วปั๊บไปดีเลย
ดีๆไปเรื่อยๆ ย้ายไป
ดื้อดื้อต้องโดนทำโทษนะก็ เป็นเด็กดีอ่ะเด็กดีต้องแบบเกเรต้องมาดื้ออ่ะ
เงิน
งั้นบอกตาไปห้าปีวะมานอนบ้านนะ ได้ยินก่อ
ไม่เห็น
ครับครับ
เฮามีบ้านเฮาต้องนอนบ้านเฮาเข้าใจก่อถ้าบ่มีบ้านก็
น้องเหมือนน้องไม่ยาก
ไปแอวก็กลับมาได้ไงบ่สงสารตายายกะ ตายายก็กะน้องๆก็ตัวเอวไปแอวเนี่ยช่วยยายสิปิดเทอมอ่ะต้องช่วยยาย
มันย่อยไป
เข้าใจก็ ปีวาน้องดาปีวาต้องช่วยกันทำความสะอาดบ้าน
เข้าใจ
บ้านเฮาต้องรักษาให้สะอาดน่าอยู่เข้าใจก็ สกปรกน่าอยู่ก็ล่ะ ฮะ น่าอยู่ก็
เช็ดทุกวันอีกอะบอกว่าอย่างอะ
เออ
อืม
มันยายยังมาเช็ดเลยอีกอะบอก
ต้องช่วย ช่วยยายต้อยตากูตัวช่วยยายสู้ตัวก็ ทำปากเห็นว่าสีชมพูเหมือนทาปากเลย <laughs> ลูกปากสีชมพู
คือ ตัวกระต่ายอยู่ คนเพิ่นรอบ่
เออลอง
คนเพิ่นรออยู่แล้ว
เป็นสาวเป็นบ่าวรอ
<laughs> นี่จะอยู่ปหนึ่งละ
ท่าน
ปีหน้าเทอมหน้าเทอม นั้นแม่บรรยากาศละบ๊ายบายครับ จุ๊บ จุ๊บจุ๊บ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
อืม
อ่า น้องนินวางสายเลยครับ
ครับ
อันไหน
เห็นยายเนี่ย